สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาวสบายดี คลิปนี้นะคะเรามาเล่น pick a card กันเหมือนเดิมนะคะ มีพลังงานอยู่สามพลังงานนะคะ ดี หนึ่ง นะคะ สอง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ เลือกไพ่ที่ใช่ไพ่ที่ชอบนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเอ่อเช็คพลังงานนะคะ คนใหม่ ที่กำลังเข้ามา มีลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นการหยิบไพ่แค่ใบเดียวแค่นั้นนะคะ เลือกดีที่ใช่และดีที่ชอบนะคะ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ time stamp หรือเวลานะคะ จะมีบอกไว้นะคะ ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ไปเลือกนะคะ กดแล้วก็ฟังตรงนั้นนะคะ ใต้ใน description นะคะ ก็มีบอกนะคะ อืม นะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ เป็นการเลือกไพ่แค่หนึ่งใบนะคะ เราจะมาเสี่ยงทายว่าคนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะแบบไหนนะคะ เอาแบบว่ารับชมเพื่อความบันเทิงไม่ซีเรียสนะคะ เป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอน แล้วก็การจัดเลขมงคล ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือ หรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ รายละเอียดนะคะ ก็คือให้คนรักเก่าติดต่อกลับมา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จัดเลขเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เลือกได้ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ โอเค เอาละค่ะนะ น่าจะเลือกกันได้แล้ว เราไปฟังพลังงาน Energy นะคะ ดีที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะ เสี่ยงทายไพ่หนึ่งใบนะคะ คนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะแบบไหนนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ พวก ผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้เอ่อ เป็น ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้จะมีลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนที่นิสัยดี เป็นคนใจกว้าง แล้วก็เป็นคนฐานะดีนะคะ มีความมั่นคงก้าวหน้าในชีวิต คือเหมือนเขาเป็นคนโชคดีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ นะ คนคนนี้นะคะ จะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โชคดี อาจจะมีอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะ คือเอาง่ายๆแหละนะ ถ้าคนที่เข้ามานี้นะคะ คือเขามีทรัพย์สมบัติพร้อมฐานะดี มั่นคงทางการงานการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคนรักเขาเนี่ยนะคะ เราจะไม่ลำบาก เอายังไง เอาง่ายๆแหละนะคะ มีความ เอ่อ มีความมั่นคงทางการงานการเงิน ทีนี้ตัวเราเองนะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่ มีความรู้จักใช้จ่ายใช้เงินอย่างประหยัดนะคะเก็บเงินเก่งไม่ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะวางอนาคตนะคะอย่างรอบคอบไปในวันข้างหน้ารักความเจริญก้าวหน้านะคะก็คือเป็นคู่ที่สนับสนุนเป็นคนรักที่เข้ามาที่จะสนับสนุนเรานั่นเองนะคะเอาง่ายๆแหละถ้าได้ ฐานะดีมั่นคงนะคะทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองไม่ลำบากบางคนอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยก็ได้นะคะ เป็น energy ของพลังงานดีที่หนึ่งได้จบไปนะคะ ท่านใดที่เอ่อนะคะต้องการสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเราแค่เช็คว่าคนใหม่ที่เข้ามามีลักษณะแบบไหนนะคะขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะคะแล้วก็อันนี้ Energy ดีที่หนึ่งนะคะขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะดีที่สองนะเราดูตรงนี้เป็นหลักนะคะดีที่สองนะ คนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะแบบไหนนะคะเราจะสุ่มนะคะเลือกไพ่แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะขึ้นมาเล่นนะคะ คนคนนี้นะคะจะมีลักษณะนิสัยนะคะคือเป็นคนที่มีเสน่ห์อืมนะคะมีเสน่ห์มีเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาหาเขาเยอะนะคะเอาง่ายๆแหละนะคะ คือง่ายๆเขาเป็นคนที่มนุษย์ มีมนุษย์ <coughs> มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะอืมรูปร่างดูดีบุคลิกดูดีถึงแม้จะไม่ได้ถึงแม้ถ้ารูปร่าง <coughs> ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อมากเขาเป็นคนที่ดูเท่ดูมีเสน่ห์นะคะ นะคะเขานะคะก็คือเอาง่ายๆแหละนะคะเขาเป็นคนที่พูดจาดีอืมนะคะใครๆก็อาจจะมองเขาว่าเอ๊ะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ไหมอาจจะเป็นคนปากหวานหวานเสน่ห์ไปเรื่อยไหมเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อเป็นคนเหมือนว่าเป็นคนมีน้ำใจพูดจายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยมีคนเข้ามาชอบเขาเยอะนั่นเองนะคะมีลักษณะว่ามีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะคะเพราะเขาเป็นคนพูดจาดีปากหวานมีเสน่ห์รู้จักการเอาอกเอาใจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเจอคนแบบนี้หรือมีแฟนแบบนี้หรือลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนเขานะคะก็คือเขานะคะก็คือจะขี้เหงานะคะอืมเป็นคนขี้เหงานะคะแล้วก็เรื่องเซ็กนะคะจะต้องไม่ขาดด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาไม่ค่อยจะตั้งสเปคหรอกอืมเขาไม่ตั้งสเปคว่าคุณจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หรืออะไรที่สำคัญคือคุยกันรู้เรื่องนะคะไปไหนได้ทุกไปไหนได้ทุกที่นะคะแต่ก็ต้องแต่งตัวดูดีด้วยในลักษณะในในลักษณะนี้นะคะเพราะว่า คนที่นะคะเข้ามาใหม่นี้มีลักษณะแบบนี้เขาก็จะชอบคนที่ดูดีเหมือนกันนะคะ คุยกันรู้เรื่องนะคะไม่จำเป็นต้องสวยหรือหล่อหรืออะไรมากแต่ที่สำคัญบางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญคือคุณจะต้องไม่ให้เขาเหงานั่นเองนะคะและเขาอาจจะมีความขี้หึงอ่ามีความขี้หึงนิดๆก็ได้นะคะถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะดูดีมีเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่มีคนคุยกับเขาเยอะแยะมากมายแต่เขาก็จะเป็นคนขี้หึงอ่าแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองพูดจาดีนะคะอืมปากหวานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนคนนี้คือเขาจะไม่เอ่อไม่ไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เงินทองหรืออะไรเท่าไหร่นะคะแค่พูดคุยกันรู้เรื่องนะคะดูดีแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อเขานั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเคดีที่สองก็เป็นไพ่ใบเดียวที่คนคนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะแบบไหนเป็นการสุ่มเลือกพลังงานนะคะฟังรับชมเพื่อความบันเทิงท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็หรือจะจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะดีที่สอง สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ คลิปนี้นะคะคนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะแบบไหนนะคะเป็นการเสี่ยงทาย โดย สามดี นะคะดีนี้เป็นดีที่สามนะคะโดยใช้ไพ่แค่หนึ่งใบนะคะให้ฟังรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นการเสี่ยงทายเหมือนเสี่ยงทำนายเท่านั้นนะคะ ผู้ที่ได้ดีที่สามนะคะเลือกดีที่สามนะไพ่เดอะฮาราแฟนนะคะไพ่พระนะ คนใหม่ที่กำลังเข้ามามีลักษณะเป็นคนที่ดูเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าเขานะคะหรือเธอจะดูอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะนะคะเขาอาจจะเป็นคนติดกับเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความเป็นผู้ใหญ่ธรรมะธรรมโมอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนสุขุมเรียบง่ายแล้วก็ นิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะไม่เรื่องมากนะคะก็คือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเท่าไหร่เป็นคนที่ง่ายๆไม่คิดจะเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ ทีนี้นะคะในลักษณะทั่วไปเนี่ยนะคะถ้าเกิดคบหาก็คือสนใจใฝ่เกี่ยวกับเรื่องทางธรรมมากกว่านะคะก็คือคุยเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่ไป เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ไปในแนวทางพากันไปทำบุญไหว้พระท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นวัดสถานที่ใกล้น้ำหรืออะไรแบบนี้ชวนกันไปบวชไปปฏิบัติธรรมทำสิ่งที่ดีๆคอยช่วยเหลืออ่านะคะคอยช่วยเหลือนะบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรเป็นเป็นที่ปรึกษาเออเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้นะคะอืม เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจ้าชู้นะคะแต่ในการ แต่ในความสัมพันธ์นะคะของตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาอะนะคะจะตัดสินใจแต่งงานช้าค่อยๆดูค่อยๆศึกษานิสัยใจคอนะคะไปก่อนนะคะต้องใช้วันเวลาในการตัดสินใจนะคะเพราะว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะเขาจะดูหลายอย่างนะคะความสัมพันธ์จะต้องค่อยๆเติบโตพัฒนาไปนะคะแล้วก็จะต้องนะคะเขาหรือเธอคนนี้นะคะก็คือคบไปยัง คบค่อยๆคบกันไปอย่างยาวนานและเขาจะพาไปนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ หาผู้ใหญ่อ่าพาไปหาผู้ใหญ่นะคะเข้าตามตรอกออกตามประตูนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณได้แฟนแบบนี้นะคนที่เข้ามาหรืออะไรแบบนี้นะคะก็คือคุณจะเป็นคนโชคดีนั่นแหละเขาจะเอาใจเออเขาจะตามใจนะคะหมายถึงว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เลยชีวิตก็คือหมายถึงว่าคุณจะไม่มีเรื่องหนักอกหนักใจเรื่องผู้หญิงของเขาอะไรแบบนี้นะคะชีวิตสบายสบายไม่วุ่นวายนะคะถ้าเกิดได้แต่งงานกับคนคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะชีวิตสุขสบายเรียบง่ายนะคะก็คือเหมือนแบบสมถะนะคะบางคนอาจจะร่ำรวยก็ได้แต่ก็คือใช้ชีวิตแบบสมถะแต่บางคนอาจจะ ฐานะแบบว่านะมีมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายก็ถือว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะดวง ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะรวยหรือจะจนนะคะขึ้นอยู่กับบุญบารมีหรือวาสนาของแต่ละคนอันนี้คือเป็นลักษณะนิสัยคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเราอ่านคำพยากรณ์หรือคำทำนายเป็นแค่การเสี่ยงทายเท่านั้นเองนะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะดีที่สามนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัวพูดคุยกับหมอแจนนะคะสามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ คุยสองชั่วโมงนะคะอืม สองพัน บาทนะคะหรือว่าครั้งละหนึ่งชั่วโมงก็ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือจะเป็นอ่าสองอาทิตย์ หนึ่งครั้งก็ได้นะคะเก็บสิทธิ์ได้สามเดือนนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะก็นะคะอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รายละเอียดนะคะการจัดเลขมงคลหรือดูดวงนะคะก็ให้อ่านราคาให้ครบถ้วนแอดไลน์มาถ้าแอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะแล้วก็เข้าใจราคาให้เรียบร้อยก่อนนะคะคลิปนี้นะคะหมอแจนไปก่อนนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆที่ทำไว้นะคะเพื่อความสนุกเนาะโอเคนะคะอย่างไรก็นะคะอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะคะว่าเอ๊ะชอบไม่ชอบนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ